วันนี้จะมาอวยยศให้กับสำนักงานเขตจตุจักรค่ะ เนื่องด้วยเป็นบุคคลที่ทำบัตรประจำตัวประชาชนหายบ่อยมาก การทำบัตรประจำตัวประชาชนครั้งนี้มีข้อมูลบันทึกไว้เลยว่า ถ้าหายอีกครั้งจะต้องมีผู้มายืนยัน ในกรณีบัตรหายก็จะมีการแจ้งข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่รับบัตรคิว แล้วเขาก็จะสอบถามว่าหายที่ไหนหายเมื่อไหร่ ค่าทำบัตรใหม่กรณีบัตรหายอยู่ที่ 100 บาท ถ้าหากว่าทำหายนานเกิน 60 วันจะมีค่าปรับเพิ่ม 50 บาท แล้วในกรณีที่ต้องมีคนมายืนยัน คนนั้นก็ต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วยค่ะ ที่ต้องอวยยศเพราะว่าใช้เวลาในการทำบัตรประชาชนน้อยมาก 15 ถึง 20 นาที อันนี้นับตั้งแต่ก้าวขาเข้าไปที่สำนักงานเขตจนถึงจบกระบวนการนะคะ ส่วนกรณีบัตรหมดอายุสามารถขอทำใหม่ได้ก่อนหมดอายุ 60 วัน หรือหมดอายุแล้วไม่เกิน 60 วันก็จะไม่มีค่าปรับค่ะ